ต้องถามเลยต้องถามเลยค่ะดรอมร
ไปเก็บบรรยากาศมาเล่าไง อาจารย์มาแล้ว
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณบอยกับคุณอ้อครับผม
อาจารย์วันนี้
โอ้
อมรครับ
ก็4 วันแล้วนะหลังจากเหตุการณ์อาจารย์เท่าที่ไปดูหน้างานตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงนาทีที่เราคุยกันตอนนี้ประเมินหน้างานให้หน่อยนะตอนนี้
โอ
อย่างไรบ้างแล้วมันจะจบ
้
ก็
ได้ตามนัดใช่ไหม8 ตุลาคม
ตอนนี้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเลือกวิธีที่จะรีบถมโดยเร็วเพื่อ
อืม
ให้ดินที่เขาไปถมเพิ่มเนี่ยไปอุดรูให้เต็มแล้วก็ จะได้ยับยั้งการ ที่ดินจะสไลด์ลงมาเขาบอกต่อ
มาถึงการเทซีเมนต์ถูกไหมอาจารย์
เขาจะมีทั้งการเทปูน การเทปูนเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะไปบล็อกรอยต่อ
อืม
ช่องรั่ว
ช่องรั่ว
ต่างๆครับ
นะแต่ว่าหลังจากที่เท
แต่ว่าไม่ได้เททั้งหมดใช่ไหมคะอาจารย์โอ้เททั้งหมดนี่เรื่องใหญ่นะ
โอ้เทหมดไม่ได้เทหมดไม่ได้เพราะว่า
มันจะเป็นก้อนแข็งไง
จากนั้นจะเททรายต่อ
อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าเทปูนหมดต้องคิดด้วยว่าตอนที่จะไปลงไปซ่อมไอ้อุโมงค์ที่มันแตกเนี่ยนะ
เออเรื่องใหญ่อีก
เออ
จะเจาะเข้าไปยังไง
มันจะเหมือนเนื้อร้ายก้อนใหญ่ๆที่ฝังอยู่นะอาจารย์
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ก็ ถ้าเขาถมเสร็จถ้าเขาถมทรายเสร็จ
อืม
ก็จะยับยั้งการทรุดตัวได้แล้วก็ใช้
ค่ะ
ทรายนั้นเนี่ยทำพื้นถนนก็จะคืนการจราจรให้กับประชาชนได้อันนี้เข้าใจว่าเป็นแผนที่เขาคิดไว้นะฮะ
อืม
ค่ะ
อ่าครับ
อาจารย์จะถามจริงๆเพราะว่าวันนั้นอยู่ๆก็
เออ
บริเวณใกล้เคียงไง
เออ
อย่างแถวหน้าบุญรอดแล้วดิฉันเนี่ยถ้า
มันมีน้ำผุดน้ำซึมอืม
เรานักข่าวเราไปอยู่ประจำสภาเนาะ
ครับครับ
ไปสภาแล้วก็เสียวอะเอาตรงๆว่ามันจะมาถึงไหมแล้วหลายคนก็กังวลเพราะ
ครับ ใช่
อืม
สภาเนี่ยเราก็คิดไปไกลเนาะเพราะว่าจอดรถชั้น
ครับ
B1 B2
เราจะมโน
แล้วโอ้โหนึกถึงวันแผ่นดินไหวสิน้องบอยใช่ไหมต้องถามอาจารย์ว่า
ครับ อืม
ฮะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคนแถวนั้นด้วยอะมันยังไงความปลอดภัย
อ่าผม
100% ไหม
หลังจากที่ผมดูพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยผมก็ไปประชุมที่รัฐสภาต่อเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ก็ผ่านหน้า ถนนที่น้ำปุดๆๆขึ้นมาเหมือนกันก็เสียวๆเหมือน
ครับ
ค่ะ
กัน
อาจารย์เสียวไหมก่อน
ก็เสียวฮะเสียวเสียวเสียว
คิดว่าอะไรบ้างตอนนั้นอืม
คือต้องบอกก่อนว่าไปใต้ดินเราเนี่ยมันมีท่อหลายๆรูปแบบนะบางทีก็มีท่อระบายน้ำบางทีก็มี ท่อสาธารณูปโภค
ครับ
บางทีก็เป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่สำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินวิ่ง แต่ว่าระดับของท่อเนี่ยถ้าอยู่ใต้ดินเนี่ยมันลึกไม่เท่ากันนะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นท่อระบายน้ำอาจจะตื้นหน่อยแต่ของไอ้ถนนสามเสนตรงนั้นเนี่ยเข้าใจว่าไอ้ท่อที่ผมขับรถผ่านไปเนี่ยน่าจะเป็นท่อระบายน้ำมันจะตื้น
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่มันมีท่อมีโครงสร้างใต้ดินเนี่ยดินมันไหลเข้าไปได้
อืม ครับ
เมื่อดินมันไหลเข้าไปเมื่อไหร่ก็แปลว่าถนนนี่ก็ยุบลงมาได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ยุบเยอะขนาดที่เรียกว่า เท่ากับเคสของตัวที่หน้าโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นเพราะว่าความลึกมันก็จะไม่ได้มากนักอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
อาจารย์เดี๋ยวเขาใส่ซีเมนต์ลงไปเขากระสอบทรายเขาลงไปด้วยเดี๋ยวพอได้ระดับอย่างเมื่อวานบอกว่ามันปิดอุโมงค์ที่เป็นสถานีรถไฟใต้ดินได้แล้วแล้วก็อุโมงค์อีกด้านหนึ่งที่เป็นช่องทางรถวิ่งได้เดี๋ยวจะ
แสดงว่า
ครับ
ต้องถมทรายต่อถูกไหมอาจารย์แล้วก็จะบดอัดละทีเนี้ย
คราวนี้ต้องดูว่าการบดอัดของเขาเนี่ยเขาจะบดอัดระดับไหนเพราะว่าทรายที่เอามาเนี่ยมันก็จะยุบตัวไปตามธรรมชาติ
อืม
ก็ต้องดูเรื่องของการบดอัดกันอะไรให้ดีทีนี้ถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้อีกวัสดุหนึ่งเขาเอาทรายผสมซีเมนต์
อ่า
มันก็ทำให้ไอ้ระบบแบบนี้มันไม่ต้องการบดอัด นะฮะแล้วก็ strength มันกำลังมันก็ไม่ได้สูงมากตอนหลังก็สามารถที่จะขุดเจาะเข้าไปซ่อมอุโมงค์ได้เหมือนกัน
หมายความว่าเอาทรายแห้งผสมกับปูนซีเมนต์เข้ากันแล้วก็เอาไปเทถูกไหมอาจารย์
ไปเทมันก็จะเทมันมีความมันเทง่ายกว่า นะฮะแล้วก็มันไม่ต้องการการบดอัดเหมือนทรายธรรมชาติ
แต่มันจะอุดรูน้ำได้เหมือนเขาต้องการไหมเพราะว่าประเด็นเขาคือต้องการจะปิดรอยรั่วที่เป็นน้ำซึมเพื่อไม่ให้ดินมันเปียกเปียกแล้วก็ไหลอีกอาจารย์
ตอนนี้เขาอุดแล้วข้อคอนกรีตลงเนี่ยอุดเรียบร้อยแล้วที่เหลือเป็นวัสดุถมแล้วแต่ว่าการคัดเลือกวัสดุถมที่เหมาะสมเนี่ยจะใช้แบบไหนเพราะว่าวัสดุถมตรงเนี้ยมันต้องทำพื้นถนนต่อ
อืม อืม
ถ้าวัสดุถมที่เอามาแล้วไม่มีการบดอัดที่ดีเนี่ยถนนก็อาจจะยุบตัวได้
อ
นะครับอัน
ืม
อ๋อ
นี้ก็เดี๋ยวคงต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าเขาจะใช้วัสดุถมแบบไหนก็ผมอยากจะให้เอาดูตัวอย่างของทางญี่ปุ่นด้วย
รับผิดชอบ
อืม
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ต้องสุดแล้วแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวอาจารย์ก็มีข้อเสนอส่วนตัวเหมือนกันถูกไหมอาจารย์เพราะว่าก็เชี่ยวชาญด้านนี้
ใช่ใช่ก็มีข้อเสนอเพราะว่าเรื่องพวกนี้เราต้องศึกษาจากต่างประเทศว่าเขาแก้ปัญหายังไง
อืม
เขาใช้วัสดุอะไรยังไงแล้วก็ต้องคำนึงถึงว่าเมื่อถมไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเปิดพื้นที่กลับเข้าไปซ่อมอุโมงค์ที่เสียหายเนี่ยเราจะกลับเข้าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้อืม
อ๋อ
คือแล้วรวมทั้งต้องซ่อมอาคารข้างเคียงด้วยก็คือตัวโรงพัก
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกันหมดนะพูดง่ายๆเพราะนั้น
ค่ะ
เราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดถึงอนาคตข้างหน้าต่อไปว่าแล้วจะต้องไปซ่อมไปแซมโครงสร้างข้างเคียงตัวอุโมงค์เนี่ย มันต้องเป็นวัสดุที่มันเปิดพื้นที่เข้าไปได้นะอะไรทำนองนี้
อื
นะครับ
ค่ะ
ม
อาจารย์แล้วถ้า กรณีที่เขายังต้องเดินหน้าในเรื่องของการก่อสร้างโดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้า อีกเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะกระทบ อะไรไหมคะ
ตอนนี้ต้องประเมินก่อนว่าอุโมงค์คือตอนนี้มันเป็นอุโมงค์ซ้อนกันสองชั้นแล้วมันมีดินขั้นอยู่ระหว่างอุโมงค์ทั้งสองเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้เท่าที่ผมทราบมานะแต่ไม่ได้ confirm เพราะยังไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง ก็คือมันรั่วที่อุโมงค์ข้างบนแล้วมันเข้าไปในสถานีจากนั้นมันก็ลงไหลเข้ามากลับในอุโมงค์ตัวล่าง
ค่ะ
อ่า
อืม
ตอนนี้ต้องภาวนาว่าอุโมงค์ตัวล่างอย่าเสียหาย
อ่า
เป็นแค่ดินมันไหลเข้ามาเฉยๆเพราะถ้าอุโมงค์ตัวล่างเสียหายเนี่ย โอ้ตอนนี้จะไปเข้าซ่อมอุโมงค์ตัวล่างจะเป็นเรื่องยาก
เรื่องใหญ่แล้วนะ
มากๆแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าอุโมงค์ตัวบนเสียเนี่ยตอนนี้หลุมมันเปิดถึงอุโมงค์ตัวบนแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเข้าพื้นที่ได้ตอนนี้แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับมา
อืม
ต้องไปดูหน้างานจริงๆว่าอุโมงค์เสียหาย กี่ตัวตัวบนด้วยไหมหรือ ตัวบนอย่างเดียวตัวล่างไม่เสียหรือเสียหายทั้งสองตัว
อ๋อคือให้คุณ
เพราะมันจะมีผลต่อเรื่องที่จะต้องซ่อมอุโมงค์เพื่อให้รถไฟฟ้าวิ่งต่อไปได้ในอนาคต
อ่าคือให้คุณฟังนึกถึงรถไฟฟ้าเวลาลงรถไฟฟ้าใต้ดินมันจะเป็นชั้นๆถูกไหมอาจารย์สถานีนี้ก็อยู่ชั้นบนพอสถานีถัดๆไปหรือว่าไปอีกเส้นทางหนึ่งจะก็อยู่ชั้นล่างลึกลงไปอาจารย์กำลังอธิบายว่าตอนเนี้ยมันไหลเข้าแค่สถานีที่อยู่ชั้นบน
ใช่ อ่า ใช่ใช่คือถนนตรงนั้นน่ะ
ที่กำลังแก้ไข
มันแคบทำให้อุโมงค์เนี่ยมันต้องซ้อนกันสองชั้น
อืม
แต่ถ้ามีถนนกว้างๆเนี่ยอุโมงค์มันก็วางขนานกันได้อยู่ในระดับเดียวกันก็ได้ถ้ามีพื้นที่มากพอ
อ่า อ่าคัน อ่า แต่มันจะเป็นคำถามว่าแล้วสมมติถ้ามันทุกอย่างมันจบวันนี้เวลามันผ่านไปทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมจุดตรงนี้จะเป็นจุดเปราะในอนาคตแม่อาจารย์เพราะว่ามันมีซีเมนต์ที่ถูกกดทับอยู่มันเป็นปัญหาเป็นแผลเป็นแล้วอ่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะว่ามันมีจุดเปราะบางเกิดขึ้น
อืม
หลังจากที่เขาซ่อมอุโมงค์แล้วเนี่ยเขาต้องทำให้ดินรอบข้างแข็งแรงขึ้น นะคือตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือดินอุโมงค์เนี่ยมันแข็งแรงแต่ว่าดินเนี่ยมันไหล
อืม อืม
ก็แปลว่าดินรอบๆอุโมงค์เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงมันเคลื่อนตัวได้
มันเปียก อืม
ค่ะ
ก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า jet grouting ก็คือการเอาฉีดซีเมนต์เจาะทะลวงเข้าไปถึงด้านในตรงบริเวณรอบๆตัวรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีเนี่ยแล้วก็เอาซีเมนต์เข้าไปปั่นดิน
อ่า
มันก็จะทำให้บริเวณนั้นแข็งตัวขึ้นมา
อืม
อ
อ๋อื
ม
อันนี้ก็จะทำให้มันไม่เกิดการแตกหักหรือยุบตัวเป็นการป้องกันตัวอุโมงค์ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็จะมีเทคนิคทางวิศวกรรม
อาจารย์แต่ว่าถ้าพอมันเป็นก้อนพอซีเมนต์มันจับตัวเป็นปึกเป็นก้อนอยู่ใต้ดินเวลามันทรุดในอนาคตอาจเรามองว่าสมมุติถ้ามันเกิดปัญหาน้ำเปียกดินเหลวแล้วดินบางส่วนที่มันไม่ใช่ซีเมนต์มันเหลวมันขยะมันไหลไปไอ้เจ้าหินซีเมนต์ที่เป็นก้อนปึกนะขนาดไหนมันจะทรุดลงไปทีนี้มันลงทั้งกระบี่ไหมอาจารย์
ที่ ครับ ไม่แหละฮะเพราะถ้ามันแข็งแล้วมันก็อยู่กับที่ของมันละ
อืม อ๋อ
อืมก็คือเป็นตัวจับพูดง่ายๆเหมือนกาวอย่าง
ไม่ลงละก็คือ
อืมอืม
นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ต้องขอให้อย่างเดียวคือให้มันสถิตอยู่กับที่มันเป็นก้อนแล้วมันไม่ไหล
นั่นน่ะสิผมกลัวมันขยื่น
<chuckles>
อันเนี้ย
ตามถ้าดินมันไหลอีกอ่ะ
ก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าเราจะดำเนินการทางวิศวกรรมทำให้ดินแข็งตรงไหนแล้วก็ตามทีเนี่ยผมเสนออีกข้อหนึ่งนะก็คือ
เออ
อ๋อ
ว่าควรต้องมีระบบตรวจวัดแบบเรียลไทม์
อ๋อ
อ่า
อย่างน้อยก็คือกรณีที่วิศวกรรมมันเกิดความผิดพลาดอะไรก็ตามทีเนี่ยมันจะได้
ค่ะอันนี้สำคัญ
อ๋อ
แจ้งเตือนทันนะเช่นการมีน้ำผุด
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเราวัดแรงดันน้ำได้ถ้าแรงดัน
ครับ
ค่ะ
น้ำผิดปกติ
วัดคลอรีนอืม
น้ำที่มันผุดขึ้นมาเพราะแรงดันมันสูง
อืม
ค่ะ
ถ้าเราวัดค่าแรงดันได้ก่อนหรือว่ามันมีอุปกรณ์ที่เป็นพวกเซ็นเซอร์ในการที่จะตรวจจับการเคลื่อนที่ของดินที่เมื่อกี้คุณบอยถามว่าการไหลของดินเรา
ค่ะ
อ่า
ตรวจจับได้นะ
อืม
ใต้ดินเราก็ตรวจจับได้เราติดเซ็นเซอร์แล้วก็ติด
อืม
real time เข้าไป
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันในเทคโนโลยีพวกนี้ราคาถูกลงมาก
คือ อ่
ก็ใช้เป็นสั
อืม
า
ญญาณเตือนภัยอย่างไรก็ตามทีถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เอาชีวิตคนไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ จริงๆ
เออ
เพราะว่า
อืม
ครับเขาวที่แล้วนี่แจ้งเขาเห็นด้วยสายตา
อ่า
ค่ะ
เห็นน้ำมันขึ้นมาด้วยสายตา
ใช่
แล้วถนนมันเริ่มยุบ
แล้วก็
ใช่ดีดี
ยุบตัวอืม
แต่ว่า
นะที่ว่าเขาเบรกรถไว้
เบรกรถไว้ก่อนอืม
ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าเราต้องเตือนล่วงหน้าก่อนหน้านี้
ครับ
นะถ้าเรา
ค่ะ
ให้คนไปดูมันอาจจะไม่ทัน ถ้าเรามีอุปกรณ์มันตรวจจับตลอดเวลานี่มันจะดีกว่า
ค่ะ
อืม
อืมแต่ว่า มันต้องตั้งทั่วไหมคะอาจารย์ <laughs>
รัศมีของมัน
ก็
คือมันไม่ใช่แค่ตรงนี้แล้วนะคือหลายที่
เออ
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องกังวลเหมือนกันทุกที่ที่มันมี
อาจต้องแบบเหมือน
หรือว่าการประปาเองเขาก็น่าจะมีแบบ
ใช่
ว่าน้ำมันผิดปกติหรืออะไร
มัน อืม
มันเช็คได้ไหมเราไม่แน่ใจ
อ่า เราตั้งจุดเสี่ยง
อืม
<laughs> ค่ะ
เราจากการกรณีศึกษาของเคสเนี้ยเราเห็นว่าจุดที่มักจะมีปัญหาก็คือจุดที่เป็นรอยต่อ
อ่า
ไม่ตลอดแนวอุโมงค์ลึกๆไม่ต้องไปทำเพราะว่า
ค่ะ
มันนิ่งกับที่แล้วอันนี้ก็คือตรง
ค่ะ
มาถึงรอยต่อของสถานีรถไฟฟ้าถูกไหมฮะ
จุดต่อเนี่ยมันจะ ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ใช่ใช่
อืมอืม
อ
ใช่ครับใช่ครับ
ื
อาจารย์ถามนิดนึงนี่มองไปไกลมากเรื่องของแผ่นดินไหวสมมุติปกติ
ม
ครับ
ดินมันก็คือดินไม่มีซีเมนต์ในดินแต่นี่เป็นซีเมนต์ก้อนใหญ่ที่อยู่ในดินเวลา
ครับ
หมอติดใจเรื่องนี้
มันมีแผ่นดินไหวซึ่งมันเป็นแนวมันระนาบมากับดินอย่างเงี้ยการรับแรงประทะของการสั่นไหวที่มันเคลื่อนมาชนซีเมนต์อาจารย์มันต่างกับการที่ความไหวมาชนดินกับความไหวไปชนซีเมนต์มันมีผลอะไรไหมอาจารย์
จริงๆแล้วถ้ามันเป็นดินเนี่ยเฉยๆเนี่ยมันจะไหวตัวได้เยอะเพราะดินมันอ่อน
แล้วมันอยู่บนหัวสถานีไง อ่าให้ตัวมันจะให้ตัว
มันเห มือนเยลลี่อะเนาะมันก็จะ
ครับเด้งดึงครับ
ค่ะ
กระพือไปได้เยอะแต่ถ้ามันเป็นแข็งเป็นก้อนๆเนี่ยมัน
นั่นน่ะ
นั่นน่ะสิมันจะเหวี่ยงอะไร
ก็จะ
เกิดการปะทะนะ
อยู่นิ่ง ใช่ใช่มันจะดีกว่าแต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าปกติโครงสร้างใต้ดินเนี่ย แผ่นดินไหวไม่ค่อยทำลายเท่าไหร่เนาะ
อ่า
อืม
มันจะทำลายโครงสร้างที่อยู่เหนือดินเพราะตอนขึ้นมาเหนือดินแล้วเนี่ยมันไม่มีดินพยุงแล้ว
อ๋อ
อื
สร้างมันสะบัด
ม
มันอยู่ข้าง
สะบัดไปสะบัดมาได้เต็มที่มันก็จะแตกร้าวได้
อ๋อนึกออกใช่โอ้เห็นภาพอาจารย์ใช่ผมก็เป็น
ใช่
อืม
ห่วงอุโมงค์แถวๆตรงนั้นเพราะว่าสมมุติถ้าใช้บริการรถไฟต้องผ่านสถานีตรงเนี้ยมันก็จะนึกถึงภาพเดิมๆกับประสบการณ์ที่เราเห็นตามภาพข่าวถูกไหมถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่อ้าวเข้าจุดตรงนี้เราก็ดูว่าอุ้ยจุดเสี่ยงอีกแล้วที่ผ่านมาเมื่อหลายปีก่อนมันเคยมีเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์แบบนี้อาจารย์
อ่า ครับ ครับ อ่า ใช่ ตอนนี้อุโมงค์ใต้ดินไม่ค่อยกังวลเรื่องแผ่นดินไหวกังวลเรื่องดินไหลเข้ามากกว่า
อืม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  อ่า
อย่างที่เกิดขึ้นที่วชิรพยาบาล
เมื่อวานผู้ว่ารฟมแถลงบอกว่ารถสองคันก็ไหลเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสายม่วงใต้ที่อยู่ใต้ตรงวชิรพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
จะเอาออกยังไงท่านผู้ว่าบอกยังไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูอีกทีว่าจะทำยังไงเอาออกมาให้ได้ทางเดิมเอาออก
ยัง
มันอยู่ที่
ไม่ได้แล้วเพราะซีเมนต์ปิด
มันอยู่ที่ความลึกเนาะแล้วก็
อืม
อืม
มันอยู่ที่ตัวรถเครนเพราะว่าปัญหาตอนนี้คือ
ค่ะ
ถึงรถเครนจะมีกำลังแต่ต้องหาที่ยืนให้มัน
อืมใช่
เออแล้วไปยืนจะลงไปทั้งเครน
นี่ถ้าเอารถเครนมาตัก
มันสั่นนะพี่
นะ
ใช่ใช่ใช่
อ้อ
เสียวนะ
ถูกตอนนี้จุดที่แข็งมีจุดเดียวก็คือจุดที่อยู่ตรงผนังสถานี
ค่ะ
ที่รถเครนตั้งอยู่
อ๋อ
ค่ะ
จุดอื่นเนี่ยตรงสถานีตำรวจหรือว่าตรงอีกฝั่งถนนที่วิ่งเข้ามาแล้วเนี่ยจุดนั้นพร้อมสไลด์ได้รถเครนไปตั้งไม่ได้มันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคว่าถ้ารถเครนตั้งไม่ได้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไป
โอ้ โอ้ ไปยิวขึ้นมา
หิ้วไอ้ตัวรถที่มันตกไปได้
อาจารย์แล้วถามจุดหนึ่งเพราะว่าอย่างจุดตรงที่รถซีเมนต์เข้าไปอ่ะตรงทางเข้าฉุกเฉินโรงพยาบาลวชิระเวลาไปยืนถ่ายภาพ
ใช่ อ่า
insert ไปยืนรายงานข่าวอ่ะมันสั่นเพราะว่ามันมีน้ำหนักจากรถวิ่งมันมีโอกาส
อ่า ครับ
ทรุดลงไปได้ไหมตรงนั้นอะอาจารย์
ตรงนั้นต้องไปดูว่ามีกำแพงกันดินหรือเปล่า
มันมีปล่องของมันเป็นสถานีอยู่ด้านใต้อะเพราะผมถามทางผู้รับเหมาอ่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวจริงๆตอนนั้นก็ไปอยู่จุดนั้นเหมือนกันเนาะ
มันโป่งอ่ะข้างในอ่ะ โอ้
นั่นน่ะสิเสียวเหมือนกันนะ
ผมเคย
ไปรายงานข่าวก็แอบเสียว
เพราะฉะนั้นผม จริงๆผมก็ควรจะไปยืนอีกฝั่งหนึ่งจะได้เห็นว่าโครงสร้างเป็นยังไงคือผมไม่มีแบบ
อืม
<laughs> ค่ะ
โอ
แต่ว่าโดย้หลักวิศวกรรมแล้วถ้ามันมีผนังกันดิน นะฮะมันก็จะมีความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
แต่คิดว่าตรงนั้นอาจจะไม่มี
อ้าว
เพราะว่ามันไม่มีชั้นใต้ดินหรือยังไงก็ตาม
เออ
อืม
เดี๋ยวขอยังไม่ขอ confirm จุดนี้ดีกว่าเดี๋ยวพูดแล้ว
อืม
โอ้
ผิดกลัวผิด
ค่ะอาจารย์ถามจริงแล้วคนที่อยู่บริเวณโดยรอบตรงนั้นด้วย
ใช่ อืม เออ ห้องเช่าอาคารพาณิชย์อืม
อาคารพาณิชย์
อ่าฮะ
การเป็นเขาต้องทำตัวยังไงนี่ถามแบบชาวบ้านเลยโอ้
ทำตัวไม่ถูกต้องย้ายที่อยู่ไหม
ไม่เออ
ตอนนี้เนี่ยต้องรอให้ถมให้เสร็จก่อนก็คือเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ามันไม่ไหลแล้วนะถ้าหลังจาก
เสียว
อืม
ถมเสร็จก็คือดินเต็มหลุมแล้วก็จะไม่ไหลแล้วจากนั้นถ้าไม่ไหลแล้วเนี่ยก็โครงสร้างก็ถือว่า อยู่นิ่งกับที่ละ
แปลว่าตอนนี้ยังไม่ควรไปอยู่แถวนั้นถูกไหมอันนี้พูดแบบตรงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องแต่ว่าก็คือในรัศมีจำกัดเช่นไม่เกิน60
ค่ะ ค่ะ
เมตรอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ไม่กระทบแล้วล่ะ
ครับ อืม
อื
อาจารย์คุณผู้ฟังถามมาว่าโรงพักต้องรื้อสร้างใหม่ไหมถ้าเอาให้ปลอดภัยเนี่ย
ม
ตอนนี้ประเมินสถานการณ์เนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดก็จะคล้ายๆกับอาคารทั่วไปก็คือถมให้เสร็จแล้วก็เข้าไปประเมินสภาพโครงสร้าง
อืม
ในตัวสถานี ตำรวจว่าแตกร้าวเสียหายขนาดไหน ถ้าคืออย่างนี้มันมีเสาเข็มหลายต้นมันมีฐานรากหลายหลายต้นที่เราเห็นเนี่ยมันมีเสาเข็มบางต้นที่เสีย
ครับ
แต่ว่าเหมือนโต๊ะอะโต๊ะเรามี10ขามันหักไปสักขาสองขาเนี่ยเอาจริงๆก็ยังพออยู่ได้
เออ
แต่ว่าเราก็ต้องไปดูไปตรวจสอบสภาพอีกทีหนึ่งว่า มันพร้อมที่จะใช้งานต่อถ้ามันพร้อมใช้งานต่อเราเสริมเสาเข็มได้
อืม
ในทางวิศวกรรมเนี่ยมีเทคนิคในการเสริมเสาเข็มเพิ่มเติม นะฮะแล้วก็จากนั้นก็ไปซ่อมรอยร้าวที่อาจจะเกิดขึ้นก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้าเกิดสภาพอยู่ไม่ได้แล้วแท็กแตกร้าวอะไรมากมายขนาดนั้นก็อาจจะเป็นการทุบทิ้งงั้น
ครับ
อืม
ณเวลานี้ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ยถมก่อนจึงจะเข้าไปประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่ง
อืมคุณผู้ฟังบอกว่าอยากให้คุณอาจารย์อธิบายเรื่องสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่ามันยุบได้ยังไงเพราะวันนั้นทางรฟมแถลงบอกว่าน้ำมันทำให้ดินเสียเสถียรภาพกลายเป็นดินเปียก
ค่ะ
แล้วก็น้ำพวกน้ำเสียน้ำอะไรมันลงไปอีกก็ทำให้ดินยิ่งเหลวแล้วก็ไหลไปเลยทีนี้มันจากตรงนี้ถูกไหมอาจารย์ตรงกันเหมือนเดิม
คือเขาพยายามที่จะอธิบายว่า คือมันเป็นอุโมงค์สองชั้น
ครับ
แล้วก็เผอิญอุโมงค์ที่แตกเนี่ยมันเป็นอุโมงค์ชั้นบน
อ่า
นะฮะทีนี้อุโมงค์ชั้นบนเนี่ยมันแตกได้ยังไงเขาพยายามอธิบายว่าไอ้ดินรองรับอุโมงค์ชั้นบนเนี่ย มันเกิดน้ำมีแรงดันอะไรพิเศษทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมันช้าไป แล้วก็ทำให้อุโมงค์ชั้นบนเนี่ยมันสูญเสียดินรองรับมันก็เลยหักลงมา
อืม
เมื่อมันหักลงมาปั๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดแผลจากนั้นเองดินทั้งหลายก็ไหลเข้ามาเหมือนกับเป็นกรวย
เติมเต็ม
ดินที่พุ่งวิ่งเข้ามาด้วยแรงดันมหาศาลลงมาหมดจากนั้นเองถนนทุกอย่างก็ยุบตามลงมา
ด้านล่าง ครับ อืม อ๋
อ
อันนี้
ื
อ
เป็นคำอธิบายที่ได้จากทางรฟม.
ม
เออแต่คนหา
ก็ถ้าถามว่ามันมีเหตุมีผลไหมมันก็มีเหตุมีผลอยู่แต่ว่าคำถามก็คือประเด็นก็คือว่าเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
แล้วทำไม ดินตรงนั้นเนี่ยที่บอกว่ามันน้ำแรงดันเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วดินเนี่ยมันหายไปได้ยังไง
เออ
อืม
คือแล้วอุโมงค์จริงๆต้องออกแบบมาโดยคำนึงถึงความแข็งแรงต้องปิดไม่ให้
ดินเข้า
เข้าไป
อืม
ในทุกๆกรณีอันนี้ก็ยังเป็นคำที่ต้องหาคำตอบให้ได้ทางวิศวกรรมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อาจารย์แล้วจุดอื่นมันมีโอกาสเกิด
แบบนี้ไหมอืม
แบบนี้ไหมหลายคนก็กังวล ตรงไหนที่มันจะเป็นจุดเสี่ยงอาจารย์พอจะเกริ่นได้ไหม
ก็ ตอน นี้ผมก็คิดว่าทางรฟม.เนี่ยต้องเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงให้ได้
<laughs> ค่ะ
อืม
ว่าไอ้สภาพดินที่บอกว่ามันจะเกิด เหลวเป็นพิเศษจากน้ำอะไรเนี่ย แล้วไอ้สภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นจุดอื่นได้ไหม
ครับ อืม
แล้วด้วยโครงสร้างของเราแบบนั้นเนี่ย มันจะรองรับแบบนี้ได้ไหมถ้ามันรองรับไม่ได้ก็ต้องไปหาวิธีการเสริมความแข็งแรงของดินรอบๆตัวรอยต่อตรงนั้นให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อันนี้เขาคงเป็นมาตรการที่เขาต้องไปทำงานต้องไปทำต่อไปครับ
ค่ะแล้วคนทั่วไปเวลาเจอมันมีอะไรที่จะเป็นทรายให้เราสังเกตไหมคะเช่นขับรถไปหรือแถวบ้านเรามันจะมีอะไรที่มันจะเป็นทรายให้เราระวังไหมคะอาจารย์
ก็ที่เราเห็นวันนั้นที่ชัดเจนก็คือน้ำปุดออกมาก่อน
อืมอืม
ถ้าน้ำปุดเนี่ยชัดเจนมันก็อาจจะมีลักษณะของแรงดันน้ำที่เป็นปกติถ้าแรงดันน้ำผิดปกติเนี่ย
ค่ะ
มันแรงกระทั่งว่ามันดันขึ้นมาโผล่เหนือดินได้เนี่ย แสดงให้เห็นว่าข้างในดินเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบางอย่างละ
อื
อันนี้ก็ควรถ้าเราเห็นตรงนั้นเราก็ควรที่จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขารีบเข้ามาตรวจสอบด้วย
ม ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องของ ท่อประปาส่วนหนึ่งแต่ว่า in case ที่มันเป็น เวลาฝนตกหนักๆแล้วน้ำท่วมขังแล้วแช่อันนี้โอกาสที่จะเกิดยุบแบบนี้มีไหมคะอาจารย์
ก็มันก็ทำให้ดินเหลวขึ้นก็มีโอกาสเหมือนกันนะแต่ว่าปกติถ้ามันอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับท่อที่อยู่ชั้นตื้นๆเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยเวลามันซึมมามันก็จะเอฟเฟกต์เฉพาะตรงตัวตื้นๆเป็นหลัก
อืม
อืม
อ๋อคือถ้าเกิดมันก็ไม่ได้หนักขนาดแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
มันอาจจะไม่ได้ไปถึง ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า
ใช่ครับ
เพราะหลายคนก็วิตกกันไปหมดแล้วเนี่ย
มันก็
<laughs> หลุมมันน่ากลัวจริงๆนะอาจารย์ว่าน่ากลัวไหมเอาถามจริงๆได้แต่ <laughs> อืม
ผมว่าเดี๋ยวรอให้เขาหา น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงๆแล้วเราก็อยากได้คำตอบในทางวิศวกรรมเราต้องการได้คำตอบชัดเจน ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรแล้วสาเหตุที่สอบสวนขึ้นมาเนี่ยต้องเผยแพร่สู่สาธารณะแล้วต้องมีมาตรการด้วยว่าแล้วถ้าสาเหตุแบบนี้ตรงจุดอื่นมันมีสาเหตุลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันไหมแล้วคุณมีวิธีการแก้ไขยังไง
ครับ อืม นั่นน่ะสิ
อืม
คือ
อันนี้แปลว่าเราต้องไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปเพราะ
ใช่
อืม
มันคือความปลอดภัยของเราทุกคน
อันนี้
คือย้อนไปฟังที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะแล้วดินมันเข้าไปในอุโมงค์ได้ไงก็สงสัยนะเพราะว่าแล้วรถเข้าได้เป็นคันๆพี่อ้อเราคิดดูมันไม่ใช่แค่ฝุ่นน้อยๆนะรถยังไหลเข้าได้แต่ว่ามันต้องป่าอุโมงค์ตรงนั้นอะมันต้องใหญ่และไม่
จริง ใช่ เห็นแล้วเห็นแล้วมันปากเยอะ
ใช่
ได้ถูกปิดเอาไว้อะ
เออ
แสดงว่าปากมันต้องใหญ่มาก
มากมาก
ถูกอาจารย์มันก็เลยสูบเอาดินเข้าไปได้เอารถเข้าไปได้
ไม่ใช่มากธรรมดานะมากมากเออ
ครับ ใช่ใช่
แล้วสถานีอื่นเขาสร้างกันแบบนี้ไหมที่มีช่องให้ดินไหลได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ
นะ
ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องไปดูแบบมาดูว่ามันทำตาม
เออ
อืม
แบบไหมหรือว่าแบบมันผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เออ ถูกไหมมันต้องมีแนวกันดินไหมไม่งั้นมันก็เข้าในอุโมงค์ได้ตลอด
ว่า ใช่ใช่ ถูกต้องเพราะไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเรื่องของการก่อสร้าง คือเรารู้แล้วแหละว่าปัจจัยเรื่องดินอ่อนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแต่ว่าเรารู้ล่วงหน้ามาแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกว่าดินอ่อนแล้วก็เนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเอาแล้ววิศวกรรมมันมีไว้ทำอะไรล่ะ
ค่ะ
อืมจะมา
อืม
ใช่ไหมแล้วดินอ่อนมันก็
โทษน้ำแตกท่อไหลทำดินเปียกมันก็ไม่ใช่ถูก
ใช่
มันก็ต้องประเมิน
ไหมถ้ามันปิดอุโมงค์ไว้แต่แรกดินมันก็ไม่เข้าไปหรอก
ไม่แล้วมันต้องประเมินสิ่งพวกนี้ไว้ก่อนแล้วด้วยเหมือนกันนะว่ายังไงเออ
อืม น้ำก็จะขึ้นมาจากด้านบน
เพราะไม่งั้นเราจะมีวิศวกรรมไว้ทำอะไร
อืมก็งงง
เออ
ถูกไหมครับแต่ว่าก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะมันเป็นความบกพร่องผิดพลาดทางวิศวกรรมหรือเปล่า
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าไปทำข่าวจะถามรฟมว่าอ้าวแล้วปกติอุโมงค์ทุกๆสถานีเวลาก่อสร้างมันมีช่องโหว่ให้ดินไหลเข้าไปได้อย่างนี้เหรอครับ
ครับ ดีครับผมเห็นด้วยก็ต้องให้เขาสอบถามให้ชัดเจนออกมา
ก็น่าต้องถามเนาะ เพราะรถเข้าไปได้เป็นคันๆเนี่ยไม่ปกติแล้วนะ
อืม
ครับ
คือน่ากลัวมากอะแต่อย่างนี้นี่ย้อนกลับไปว่าแต่ต้องกลับไปตรวจสอบทั้งระบบหมายถึงว่าอันที่สร้างไปแล้วด้วยหรือเปล่าคะ
เห็นด้วยครับ
อืม
เรา recheck ซ้ำดีกว่า
นะ
เออ เนาะ
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆมันก็ยังมีวิธีการแก้ไขไม่จำเป็นต้องรื้อทิ้งสร้างใหม่
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้สาเหตุให้ชัดเจนแล้วก็หาวิธีการแก้ไขให้เหมาะสมแล้วถ้าเกิดว่าเรามีระบบการตรวจ
ค่ะ
อุปกรณ์วัด ผมว่ามันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้น
อืม
อืมอันนี้ถามเป็นความรู้ว่าราคามันสักเท่าไหร่คะไออุปกรณ์วัดเนี่ย
ไม
ต่อชิ้น
่ราคาไม่ได้สูงมากครับแต่ผมคิดว่าเรื่องราคาเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเอาเรื่องความปลอดภัยก่อน
อืม
ใช่ไงกำลังคิดว่ายังไงมันก็คุ้มกับคือชีวิตคนอะ
อ่า ใช่ใช่
คือ
ใช่ครับ
ถ้า
ครับ
โอ้โหงบปีนี้ทันไหมขอเลยได้ไหม <laughs> ดิฉันเชียร์อันนี้ดิฉันเชียร์ <laughs> ขอ บอกนายกได้ไหมคือมันต้องมีอ่ะฟังดูแล้วว่าแล้วใครจะต้องเป็นคนซื้อรัฐบาลเหรอหรือว่าอะไรคะเนี่ยงง
ก็ อาจจะต้องคุยกันระหว่างทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรฟมเพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องรับประกันเรื่องความปลอดภัยเพราะเป็นการก่อสร้างในงานของเขา
อืมคุณสุพัฒน์บอกว่าต้องมีชีตพายคืออะไรคะอันนี้
กับทาง
แผ่นกัน
ฉัน
ดินสไลด์
ชีทพายเป็นแผ่นเหล็กที่ใช้ในการป้องกันดิน
อืม
ค่ะ
พัง
ค่ะ
จริงๆเราก็คิดถึงการตอกชีทพายเหมือนกันแต่ว่าการตอกชีทพายเนี่ยมันเสียเวลาแล้วก็บางตำแหน่งเนี่ยตอกชีทพายจะยากเพราะตอกชีทพายต้องเอาเครื่องมือเข้าไปตอก
อืม
น้ำหนักมันเยอะมันไปตอก
อืม
บางตำแหน่งตอกได้แต่บางตำแหน่งมีปัญหาผมก็เลยคิดว่าทางรฟมก็เลยเลือกใช้วิธีการถม
ครับ
อ
อืมเอาอืย่างหน้าสอนอเราตอกชีทพายลงไปแล้วเอาดินอัดเข้าไปด้านใต้สอนอไม่ได้เหรออาจารย์
ม
ประเด็นก็คือ เอารถที่จะตอกชีทพายเนี่ยรถขุด
ไม่ได้อีก
ยังไงก่อน
มันเข้าไปตรงนั้นไม่ได้สิ
อืม อืมจริงจริงเพราะ
โอ้เพราะดินมันยวบลงไปไง
ว่าท่อเธออะไรที่อยู่ข้างในก็ดึงขึ้นมา
ใช่ดินมันยวบเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีน้ำหนักแล้วก็
ใช่
อืม
มันยกสูงไม่ไหว
ใช่เพราะว่ารถตอกนี่มันก็หนักเหมือนกันไง
อืม
อืมเข้าใจ
อืม
ประเด็นคือตรงนี้ไงฮะเนี่ยที่เขาต้องคิดหนักหลาย
ค่ะ
เออมันก็ย้อนกลับมาสู่ตอนที่บอกว่าเอ๊ะไปยืนทำข่าวริมตรงที่รถโม้ปูนวิ่งเข้าไป
หลายหลายเรื่องด้วยกัน
มีสิทธิ์
ยังรู้สึกว่ามันโป่งสั่นๆ
ไม่แล้วมันมีสิทธิ์ล่มลงไปอีกไหมอาจารย์
ถ้าเกิดไปต่อกระแทกมันก็ อืม
มีสิทธิ์ล่มลงไปอีกไหมจะได้บอกน้องบอยไปยืนซีซัวไม่ได้นะคือ
ไม่วันนั้นผมถาม
ตอนนี้ผมว่า
50 เมตรนี่ไม่เหลือนะ
ยืนในพื้นที่ที่เขากันไว้จะดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
วัน
จริง
ก่อนที่แถลงข่าวผมก็ถามทางวันนั้นไม่รู้ว่ากทมหรือฝ่ายไหนบอกว่าแล้วโรงพักน่ะเอียงไหมเขาบอกว่า
จริง
0.1 ผมก็ถามย้ำอีกครับว่า 0.1 คนฟังไม่รู้หรอกว่ามันเอียงไม่เอียงมันเอียงหรือไม่เอียงครับเอียงอ่ะสรุปว่าเอียงนะครับเอียงแต่เขาขยายความว่าเอียงแต่อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยเพราะว่าถ้า 2.5 เนี่ยไม่ปลอดภัยเขาว่าอย่างนั้น
เอียงไม่ถึงระดับที่ทำให้โครงสร้างรับผลกระทบเป็นไป
อ่า
อืมเป็น
ได้ฮะ
แต่
ไป
โครงสร้าง
ผมแค่อยาก
ได้
มันออกมาให้
ให้พูดความจริงไงว่าเอียงก็คือเอียงอย่ามาใช้ตัวเลขแล้วคนฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่
เออ
0.1 คืออะไร
เขา ภาษาวิศวะเขา
เออ นักข่าวก็อยากรู้ว่าเอียงไหม
เออเพราะเราก็ไม่ได้มีความรู้ชาวบ้านก็ไม่รู้
ท่านบอก 0.1 ผมก็ย้ำแล้ว 0.1 เอียงไหมล่ะเอียง
เอียงเล็กน้อย
ครับ
เออก็เอียงไงแต่มันคือเอียงไงเอียงแต่ปลอดภัยอยู่แต่อธิบายสิ
อ่าเออ แล้วฝั่งหน้าบุญรอดนี่คือตกลงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ อาจารย์เห็นไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าเป็นท่อระบายน้ำเฉยๆระดับ
อ๋อ
อืม
ตื้น
คือตอนนี้คือพอปุ๊บหนึ่งทุกคนก็แบบว่าแล้วมันใกล้ๆด้วยไง
แต่บางงาน ใช่ใช่ใช่
เลยเสียวเลยอะไรเงี้ย
แต่ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ประชาชนก็ควรที่จะมีเขาเรียกว่าalert ส่วนตัวเนาะเวลาเห็น
อืม
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็อย่าไปคิดว่ามันไม่เกิดอะไรก็ดี
ก็ดีแล้วได้ตื่นตัวนะ เออ
ได้มีการตื่นตัวแต่อย่าตระหนกมากเกินไปแต่ตื่นตัวดี
ครับ
เข้าใจค่ะ
ที่สุดครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับเห็นด้วย
อืม
จะสังเกตอะไรได้บ้างอ่ะง่ายๆอาจารย์เวลาสมมุติถ้ามันมีน้ำเป็นแอ่งผุดขึ้นมาแล้วมันจะยุบต่อไปให้สังเกตอะไรได้ออกจากพื้นที่ได้ทันอาจารย์
น้ำปุดเนาะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องรีบแจ้งอัน
หนึ่งน้ำผุดอ่ะ
ค่ะ
ที่สองก็คือว่าเพราะว่าถ้าเป็นน้ำปุดเนี่ยแล้วเราแจ้งเนี่ยกทมก็อาจจะเอาไอ้เครื่อง
ใครเห็นต้องช่วยกันแจ้ง
อ่ะ
เรดาร์ส่องใต้พื้นดินมาดูว่ามันมีหลุมไหม
อ่า
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าถ้าเราขับรถ
อ่ะ
เราอะ feeling เราจะรู้สึกว่าถ้าเราขับบริเวณเนี้ยมันจะกึกกึก หรือมันจะรู้สึกจะยวบเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ อ่ามันหนึบหนึบอืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันยวบมากกว่าผิดปกติ อันเนี้ยมันก็ต้องมีสามัญชาตญาณส่วนตัวแล้วว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันรู้สึกมันยวบยวบผิดปกติจัง
อ่า
โหแต่มันก็ยวบแถวนั้นมันก็ยวบ
คือ ดินมันหาย
ยวบหลายรูเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ยวบหลายหลุมเลยนะอาจารย์
ใช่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 
อ่า
<laughs> เพราะหนูผ่านประจำเนี่ยเดี๋ยวยุงนี้ก็ยวบตรงนั้นก็ยวบเพราะว่าเหมือนเขาซ่อมเขาทำไงเขา
ใช่ ครับ คือ
มันโป่งด้านล่าง
ขุดไง
ใช่
อืม
เออ
แต่อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อสังเกตส่วนตัว
อ่
อ่า
สุดท้ายแล้วหน้าที่เราคือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเดียว
า ค่ะ
เพราะว่าเรา
ถ้าเราอยู่บน ผิวจราจรก็ดูรอยแตกรอยแยกได้เนอะอาจารย์เนาะ
พอได้
อืม
โดยรอยแตกรอยแยกก็เป็นอาการที่มันสัญญาณแจ้งเตือนเหตุขึ้นมาได้เหมือน
อืม
อ๋ออ๋อ
กัน ครับเพราะว่าจุดรองรับมันเสียมันก็ทำให้เกิดการแตกร้าวข้างบนตามมา
ครับอืมรู้เรื่อง
ครับ
อืมโอเค
นะอาจารย์
รู้เรื่องค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากเลย
ครับ ได้
ขอบพระคุณนะ
ค่ะให้ความ
ครับ
ครับ
รู้
ยินดีมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนะฮะนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย